สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ Sisaket Channel ครับ วันนี้จะมาทำการทดสอบจะมาทำการรีวิว เครื่องเล่นวิดีโอเทป VHS HQ นะครับ ตัวนี้เป็นระบบ Multi System นะครับ รองรับ ทั้งระบบภาพ NTSC แล้วก็ระบบ PAL แล้วก็ Mescam นะครับคุณผู้ชมครับ ตัวนี้เป็น Philips นะครับ เป็น Philips VHS หรือว่าเครื่องเล่นวิดีโอเทปยี่ห้อ Philips นั่นเองนะครับ เป็นรุ่นอะไรครับ เดี๋ยวมาดูนี่ครับ ชื่อรุ่น VR 254นะครับ เดี๋ยวผมจะทำการเปิดเครื่องนะครับ แล้วก็ทำการทดสอบกันเลยนะครับ เอาภาพยนตร์เรื่องวิ่งสู้ฟัด 3 นะครับ ใส่เข้าไป Super Cop นะครับ วิ่งสู้ฟัด 3 แล้วก็ต่อ จอมอนิเตอร์เล็กไว้นะครับ เพื่อที่จะทำการทดสอบแล้วก็preview ดูภาพนั่นเองนะครับ หลังจากที่ใส่ม้วนเข้าไปแล้วก็กดปุ่ม play ตรงนี้ได้เลยนะครับนี่ครับปุ่ม play จะอยู่ตรงนี้นะครับอ่ะกดได้เลยนะครับ เมื่อทำการกดปุ่ม play นะครับ เครื่องมันก็จะเล่นขึ้นมาทันทีนะครับนี่ครับ นี่ครับเฉินหลงนะครับ ภาพยนตร์ของเฉินหลงวิ่งสู้ฟัด 3 ตัวนี้เป็นระบบโมโนนะครับด้านหลังนะครับมี ช่องต่อแค่ 2 สายก็คือเหลือง ก็คือวิดีโอขาวก็คือสัญญาณเสียงนั่นเองนะครับ ไม่ใช่ระบบไฮไฟที่จะมี 3 เส้นนะครับ ตัวนี้ 2 เส้น ก็ใช้งานได้ปกตินะครับ สภาพเครื่องหนักมากนะครับ ตัวใหญ่แล้วก็หนักนะครับ บ่งบอกว่าเป็นเครื่องที่มีคุณภาพมาก ๆนะครับสำหรับเครื่องเล่นวิดีโอเทปยี่ห้อ Philips ตัวนี้นะครับ นี่คือ Philips VHS Philips Video Tape นะครับ เครื่องเล่นวิดีโอเทป Philips นะครับ Philips Cassette นะครับ Cassette Tape Player นะครับตัวนี้ เป็น Multi System นะครับตัวนี้นี่ครับ Video Cassette Recorder นะครับตัวนี้ แสดงว่ามันอัดบันทึกได้นะครับนี่ครับมีปุ่มสีแดงๆนะครับ ปุ่ม Record นะครับ ตัวนี้อัดบันทึกได้นะครับ สามารถ Input สัญญาณเข้าตรง ช่องต่อข้างบนนี้แหละครับ in เห็นไหมครับ มี in มี out นะครับ ใช้งานได้ปกตินะครับ เครื่องเล่นวิดีโอเทป VHS ยี่ห้อ Philips นะครับ Philips VR 254นะครับ เป็น Philips Video Cassette Player นะครับ Video Cassette Tape Player นั่นเองนะครับ ตัวนี้ บ่งบอกว่ารองรับทั้ง NTSC Playback แล้วก็ PAL แล้วก็ Mescam นะครับคุณผู้ชมครับ นี่คือ Philips Video Tape ครับ สวยงามนะครับคุณผู้ชมครับเครื่องนี้ แล้วก็ที่สำคัญเล่นได้ปกตินะครับคุณผู้ชมครับ เมื่อทำการจะเอาม้วนออกแล้วก็กดปุ่มตรงนี้ stop ก่อนนะครับ แล้วก็กดที่เดิมเป็น eject นะครับ ปุ่มนี้ฟังก์ชันนี้ทำงานได้2แบบนะครับ ก็คือ stop กับ eject หรือว่าเอาม้วนออกมานะครับ eject หรือว่า eject เอาม้วนออกมานั่นเองนะครับ ก็ eject ออกมาได้ปกตินะครับคุณผู้ชมครับ ปุ่มนี้นะครับทำงาน stop ก็ปุ่มนี้ eject ก็ปุ่มนี้แล้วก็ปุ่ม play นะครับ ปุ่มนี้ใส่ม้วนเข้าไปแล้วลองกด play ใหม่ได้เลยนะครับ เมื่อตัวเลขมันเริ่มนับทำงานมันก็จะเล่นเลยนะครับ สวยงามครับเครื่องนี้ ลาคุณผู้ชมไปก่อนครับรีวิวให้ทุกท่านรับชมเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ